มาแล้วครับวันนี้ ทอดหมูครับวันนี้ แซ่บๆ นำกันครับ นี่ครับ นี่ครับ อันไหน บัว
ย่านน็อกได้เลย ลมมาหาเฮาบ่ล่ะสิ มันสิว่าหมาอีหยังสีมัน
นี่ครับ แซ่บๆ นำกันครับนี่ บรรยากาศทุ่งนาครับ
คนเหลือ
โอ้ คนอยู่ เว้ย มันคือ เอ้ย ใส่หยังมาดำม่านนี่แท้ เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาของเรา แซ่บๆ นำกันครับ นี่ครับ คือเก่าแล้วครับมื้อนี้